โอ้ อืม อืม กินพร้อม กินพร้อมมันยังได้ผลมาซั่นว่า เที่ยเดียว อืม ไอไอหน้าเฮ็ดให้หน้าใสพร้อม ไร้สิวฝ้าร้อนอบอบเป็นอบไอน้ำพอดี ร้อนหน้า เป็นสมุนไพรอบไอน้ำ ก็ครับพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้ออยู่สำหรับผู้ที่ เอ่อมีอาการหรือว่าออกอาการเรื่องก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับ เพื่อที่มันสิช่วยได้ ในหม้อนี้ก็มีขิงครับมีขิงมีกระชาย อ่ามี อ่าตะไคร้ครับหลายอย่างครับข่าหอมแดงกระเทียมก็มีครับอยู่ในนี้ครับพี่น้องก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดแบบผมนี่แหละครับเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ อ่าถ้าจะไม่ดีก็ ก็ประมาณชั่วโมงนึงครับมื้อนึงก็เฮ็ดจัก สามสี่ เที่ยนะถ้าอาการบ่มีอิหยังนะครับอ่าป้องกันตัวไว้ก็ดีคือกันครับ ก็สามารถ อ่าเอาไป ใช้ได้เฮ็ดได้นะครับ อืมลองเบิ่งอันใดที่ว่ามัน พอสิทุเลาหรือว่า สิ ดีขึ้นหรือว่าสิช่วย ให้มัน คือว่าถ้าทำแบบนี้นี่คือว่ามันเป็นการเอา อ่าไอน้ำอบไอน้ำร้อนๆนี่เอ่อสูบสูบเข้าไปในในร่างกาย ครับสูบเข้าไปในร่างกายทั้งทั้งทางปากและทางจมูกนะครับ สูบเข้าไปสูบเข้าไปไว้แล้วมันจะเป็นเกิดความอบอุ่นเกิดความอบอุ่นอยู่อยู่ในร่างกายของเรานะครับ อ่าครับสำหรับอ่าคลิปนี้ก็ เดี๋ยวก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็จำเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเออลองไปใส่เบิ่งครับ